เอาโอเค
สวัสดีครับน้องจะมารีวิวแบบเมนแบบ
มันคืออะไรคะ
แบบจิ้มจิ้มจิ้มต่อหน่อย
มันคืออะไร
เยลลี่นะครับ
อ๋อเยลลี่สีอะไรอะมีสีอะไรบ้างบอกก่อนเลย
สีเขียวสีม่วงสีส้ม
เอายกให้ดูหน่อยสีม่วงจริงเหรอดูใหม่สิ สีอะไรนะสีอะไร
สีเขียวกับสีม่วงกับ
แล้วก็ ใช่เหรอสีม่วงไหนหนูดูดิ
สีส้ม
นี่สีอะไร
สีม่วง
เฮ้ย
แดง
เออ เอาเจาะ นี่สีอะไร
เขามัน
อ๋อเอาบีบ อ๋อ <laughs>
ฮ่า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 
ไหนอะเจาะได้ไหมอ่าได้แล้วแล้วก็บีบไหนอะได้ไหมเจาะแรงๆเลย เจาะแรงๆเลยเออ ไหนอะ น้องบีเจล้างมือเลยใช่ไหมคะโอ้โห อ้าย นั่นไงเยลลี่อ่ะ เอาไหนกินดิกินหรือเปล่า อืมรสชาติเป็นยังไงคะ รสชาติเป็นยังไงคะ
เอ้ย แม่ครับทำไมกลายเป็นเยลลี่แบบนี้สีเขียวแบบ
อืม
อุ้ย อุ้ยทำได้
ต้องบีบ
ทำได้เหรอ ทำได้เหรอแม่โบ
ทำได้อะครับ
อุ้ย กลายเป็นอะไรอ่ะ
เยลลี่ไง
กลายเป็น อะไร ไม่ทำได้แบบนั้นนะ
เก่งมาก
เขามันเขามันมีน้ำอะไรอ่ะ
แล้วอันนี้ทำหรือยังไหนทำครบสีหรือยัง
อันนี้มันคือแบบเยลลี่มูน เยลลี่มูน
กดไอ้เอ้า
ฮ่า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 
เต็มหน้าหนูเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันคืออะไร
เอาเช็ดกับทิชชู่ได้นะ
เอา เอ้ย ขายไปหมดเลย
จะกินได้ปะเนี่ย
ถ้ากินได้ อุ้ย โอ้
มีสีอะไรบ้างนะ
นี่มันชิวไม่ชิวไม่ชิว สีส้มสีเขียวสี สีแดงด้วย
อร่อยไหม
อร่อย
จริงเหรอ รสชาติมันเป็นยังไงคะ
เป็นหวานมันสตรอเบอรี่
อ๋อสตรอเบอรี่
เดี๋ยวมันคือ
แล้วก็
แบบสีเขียวลายเป็นแบบนี้มันแบบต้นไม้นะ
อ๋อสีเขียวเป็นแบบต้นไม้นะ
<laughs>
<laughs> แล้วสีแดงอะคะ
แต่สีแดงนี้นะ
โอ้สตรอเบอรี่ลืมไปแล้วสีส้มอ่ะลูก
อันนี้สีต้มมันลายเป็นตุ่ม
โอ้เก่ง
แล้วก็สีเขียวเป็นต้นไม้ด้วย
อ๋อ
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
ทิมแล้ว
ทิมแล้วเหรอ
ต่อแล้ววันนี้นี่ต่อแล้ว
อืมสนุกไหมคะ
สนุก
ตกลงเป็นของเล่นหรือของกินคะ
ของกิน
แล้วลูกกินไหม
ลูกกินหนู
ไหนอะ อร่อยไหม
อร่อย
อ่าไหนกินโชว์หน่อยดิ เอามา